สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนนะคะ วันนี้พบกันอีกแล้วในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ในหัวข้อเรื่องหน้าที่ของเงิน โดยก่อนจะเข้าเนื้อหาวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนประเภทของเงิน ที่เราเรียนไปในชั่วโมงที่แล้วกันก่อนนะคะ เด็กๆจำได้ไหมว่าเงินมีกี่ประเภท ประเภทที่1นะคะ ก็จะเป็นเหรียญกษาปณ์หรือเงินเหรียญที่เราเรียกกันทำด้วยโลหะ แล้วคนที่ดูแลก็คือใครนะคะ คือกรมธนารักษ์กระทรวงการคลังนั่นเองค่ะ ซึ่งเหรียญก็จะมีประเภทต่างๆ โดยเริ่มต้นตั้งแต่เหรียญ 25 สตางค์ เหรียญ 50 สตางค์ ไปจนถึงเหรียญ 1 บาท 2 บาท 5 บาท แล้วก็ 10 บาทนั่นเองค่ะ ประเภทต่อมาก็คือเงินธนบัตรหรือเงินกระดาษ ที่ผลิตโดยธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะ โดยธนบัตรหรือว่าแบงค์ที่เราเรียกกันด้วยความเคยชินนะคะ ก็จะมีมูลค่าตั้งแต่ 20 บาท 50 บาท 100 บาท แล้วก็ 500 บาท รวมไปจนถึง 1,000 บาทนะคะ ทีนี้นะคะ ครูมีคำถามว่า ในชีวิตประจำวันของเราทุกคนนะคะ เด็กๆมักจะใช้เงินไปกับอะไรบ้าง แต่ก่อนที่เราจะตอบคำถามครูนะคะ หรือว่าอาจจะตอบไว้ในใจก็ได้ แต่ครูมีคลิปวิดีโอ1คลิปให้พวกเราดูไปพร้อมๆกันนะคะ
ทุกครั้งที่นึกย้อนกลับไปก็อดขำไม่ได้
นี่ไง สมบัติที่พ่อสร้างเอง
นี่ดูของพี่สร้อยสุดหรู นี่ดูของน้อง
เป็นลูกพ่อไม่ต้องอายใคร
ครับ
ตอนนั้นพ่อทำให้ผมกับน้องเชื่อว่าเราเป็นมหาเศรษฐีกันจริงๆ
โอ้ยมาครับทายซิในจานมีปลากี่ตัว
หนึ่งตัว
ผิดปลาทูแปลว่า2 สามารถกินได้3คนเลยนะ นี่ปึ๊บปึ๊บ
พ่อเป็นคนตลก คิดไม่เหมือนใคร และไม่เคยทำให้รู้สึกว่าพวกเราจน
มาแล้วนี่เสร็จแล้วนี่เอ้านี่ของต้น
ขอบคุณครับพ่อ
เอ้านี่ของตุ้ย ไม่ต้องใส่ถ่านด้วย เนี่ย กลายเป็นของใหม่ของน้องแล้วนะ เห็นไหม ถ้าของเก่ายังใช้ได้อยู่อ่ะ จะซื้อใหม่ทำไม ก่อนจะซื้ออะไรอ่ะ คิดก่อนนะ
พ่อ
ฮะ
ยาสีฟันหมด
อ้าว ปิดตาก่อน เดี๋ยวทำให้ดู
พ่อที่ทำให้เราเห็นว่าโลกเนี้ย
โอ
มีแต่เรื่องมหัศจรรย์
เพียง
พ่อทำให้เรามองสิ่งของรอบตัว
พ่อกำลังทำกระปุก ให้ลูกๆอ่ะได้หยอดเหรียญ
มีคุณค่ามากกว่าที่เป็น
ไง แม่ติดตาม ชอบไหมรถประจำตำแหน่งของพ่อ ไม่ใช่น้ำมัน แต่แรงที่สุดในซอยเลยนะครับ 1,500 บวก 270
พ่อ คนที่ทำให้การวางแผน
เท่ากับเท่าไหร่ครับ
เป็นเรื่องสนุก
1,770ครับ
โอ้ไม่ธรรมดานะเนี่ยเราอ่ะ โห นี่น้องตัวร้อนจีเลยอ่ะ พ่อว่าต้องพาไปหาหมอแล้วแหละ ต้นเร็วๆลูก
เอาละครับพ่อ
จับแน่นๆนะ
ไม่ต้องเป็นห่วงนะ หมอฉีดยาให้ละ พักสัก2-3 วัน เดี๋ยวก็ดีขึ้น
แหม พ่อนึกว่าต้องกลับไปเปิดตู้เซฟที่บ้านซะแล้วแหละ
ขอบคุณทุกความคิดของพ่อที่สอนผมในวันนั้น ทำให้ผมรู้จักคิดรู้จักใช้เงินในวันนี้
จากคลิปวิดีโอที่ผ่านมานะคะ เด็กๆจะเห็นได้ว่าเงินมีความสำคัญกับชีวิตประจำวันของเราเป็นอย่างมาก แต่เด็กๆจะรู้ไหมว่านอกจากการ ใช้จ่ายแล้วเงินยังมีหน้าที่แล้วก็มีความสำคัญอย่างไรบ้างอีก เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะคะ หน้าที่ของเงินในระบบเศรษฐกิจนะคะ เงินมีหน้าที่อะไรบ้าง ข้อแรกที่เห็นได้ชัดเจนเลยนะคะ ก็คือเงินเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยน เพราะเวลาเราอยากได้อะไร เราก็จะต้องใช้เงินไปแลกสิ่งของนั้นมานั่นเองค่ะ ต่อมานะคะก็คือเงินเป็นเครื่องรักษามูลค่าของสินค้า และ 3 ก็คือเงินสามารถชำระหนี้ได้ตามกฎหมายนั่นเองค่ะ ต่อมาเรามาดูความสำคัญของเงินในระบบเศรษฐกิจกันนะคะ ว่าเงินมีความสำคัญอะไรบ้าง อันดับแรกเลยก็คือช่วยอำนวยความสะดวกในการซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้าให้เรานั่นเองค่ะ 2. ช่วยให้เกิดระบบหมุนเวียนทางเศรษฐกิจ 3. ช่วยให้เกิดการเชื่อมต่อเศรษฐกิจระหว่างประเทศ เช่น การนำเข้าแล้วก็ส่งออกสินค้า 4. เป็นตัวกำหนดการพัฒนาระบบเศรษฐกิจ 5. เป็นตัวกำหนดฐานะทางเศรษฐกิจของประเทศ 6. เป็นปัจจัยในด้านการผลิตและบริการ เป็นอย่างไรบ้างคะ เมื่อเราได้เรียนรู้ประเภทของเงินแล้วก็หน้าที่และความสำคัญของเงินไปแล้ว คราวนี้เด็กๆจะใช้เงินอะไร ก็ต้องคิดไตร่ตรองให้ดีๆนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีแล้วก็ลาไปก่อนนะคะเด็กๆ